รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความยาวรอบรูป ยี่สิบสอง หน่วย มีพื้นที่ สามสิบ ตารางหน่วย รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีความกว้างเท่าไหร่นะครับ โอเค โจทย์ข้อนี้เดี๋ยวถ้าเราวาดรูปประกอบนะครับ ดูซิว่าจะช่วยทำให้เราเห็นอะไรบ้างนะครับ โอ้ยเดี๋ยว ใหญ่ไป ชืบนะครับ อ่ะคุณครูวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขึ้นมาหนึ่งรูป เขาบอกเราว่ามีความยาวรอบรูป ก็แสดงว่าสี่ด้านนี้ครับ สี่ด้านนี้ยาวรวมกัน ยี่สิบสอง หน่วยนะครับ และมีพื้นที่ สามสิบ ตารางหน่วย ก็แสดงว่าถ้าเอาด้านกว้างคูณด้านยาวแบบนี้ครับ อันนี้คือกว้างเนาะกอไก่ กว้างแล้วก็คูณด้านยาว เมื่อเอามาคูณกันก็จะได้เท่ากับ สามสิบ นะครับ โอเค รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีความกว้างเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณครูบอกว่าเราจะลองคิดแค่ อ่ะ สมมติครูตัดอย่างนี้นะ ชึบ เอาแค่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวไฮไลท์นิดนึง เอาแค่ด้านนี้ อ๋อย ใหญ่ไป เอาแค่ด้านนี้นะครับ กับด้านนี้ ความยาวสองด้านเนี้ย คิดว่ามี มีเท่าไหร่ครับ คือสี่ด้านรวมกันน่ะ เขาบอกว่า อ่า มีความยาวรอบรูปเนาะ สิบ อ่า ยี่สิบสอง หน่วย ถ้าเราตัดเอาแค่สองด้านนี้ สองด้านเนี้ยไม่เอา ก็เหมือนกับว่าเราเอาแค่ครึ่งเดียวถูกไหมครับ สองด้านนี้ไม่เอาเนาะ เพราะว่าสองด้านนี้เท่ากัน สองด้านนี้เท่ากัน เราเอาแค่ครึ่งเดียว ไม่เอาสองด้านนี้ เพราะฉะนั้นมันก็คือ ยี่สิบสอง หารสอง ก็ได้ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ได้ สิบเอ็ด แสดงว่าสองด้านนี้ยาวรวมกันได้ สิบเอ็ด นะครับ บวกกันเนี่ยเท่ากับ สิบเอ็ด นะ สองด้านนี้ โอเค รู้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็มากำหนดกันนะครับ เราจะกำหนดให้ อ่า ด้านนี้ยาว x หน่วย และด้านนี้ก็ต้องยาว เมื่อด้านนี้ยาวไป x แล้ว ด้านนี้ก็ต้องเป็นความยาวทั้งหมดเมื่อกี้มัน สิบเอ็ด ใช่ไหม สองด้านนี้ก็ต้องเป็น สิบเอ็ด ลบออกไป x ตรงนี้ทันนะครับ มีหลายคนกำหนดตัวแปรแบบนี้เนี่ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะรู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี แบบจะกำหนดออกมาได้ยังไง บางทีเอา x อันนี้ก็เป็น y ไปเลยอะไรเงี้ย จริงๆเป็นสองตัวแปรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรามองออกว่าเขาให้มาแล้วความยาวรอบรูปหรือหรือผลรวมให้มาแล้ว แต่เขาให้มารอบเลยสี่ด้าน เราตัดออกครึ่งนึง ก็เลยเหลือ สิบเอ็ด จาก ยี่สิบสอง นะครับ คราวนี้พอเหลือ สิบเอ็ด สองด้านนี้คือ สิบเอ็ด เราให้ด้านนี้คือ x ด้านนี้นะครับ ความยาวตรงเนี้ยจาก เดี๋ยวนะ จากจุดนี้ถึงจุดเนี้ยก็ต้องเป็น สิบเอ็ด ลบออกไปด้านนี้ ก็จะเป็นด้านนี้ถูกไหม ก็จะเป็น สิบเอ็ด ลบ x นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นความยาวด้านนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้ทันนะ พูดเลยนิดนึง ใครเข้าใจตรงนี้ดีอยู่แล้ว นี่คือดีนะครับ โอเค งั้นคราวนี้เมื่อเราได้ด้านกว้าง และได้ด้านยาวเรียบร้อย เราก็เอากว้างกับยาวมาคูณกันนะครับ เขียนให้ดูนิดนึง พื้นที่ พื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากับ กว้าง แล้วก็คูณยาวเนาะ กว้างคูณยาว เพราะฉะนั้น พื้นที่ข้อนี้เขาให้มาด้วยว่าคือ สามสิบ แล้วก็ใส่ สามสิบ เลย กว้างเราได้เท่าไหร่ครับ กว้างเราคือ x นะ อันนี้เราคือ x และยาวเราก็คือ สิบเอ็ด ลบ x นะครับ นี่เราได้หน้าตาการคำนวณของเราหรือหน้าตาสมการของเราแล้วก็คือ สามสิบ จะเท่ากับ x ก็คือด้านกว้างคูณกับด้านยาวก็คือ สิบเอ็ด ลบ x นะครับ คราวนี้เราก็มา แก้สมการกันข้อนี้นะครับ เริ่มต้นยังไงดี เราก็จะนำ x เข้าไปคูณในวงเล็บนะครับ ให้ครบทุกตัวเนาะ เราก็จะได้เป็น สามสิบ นะครับ เท่ากับ สิบเอ็ด คูณ x หรือ x คูณ สิบเอ็ด ได้ สิบเอ็ด x x คูณลบ x ก็ได้ลบ x กำลังสองเนาะ x เจอ x ตรงเนี้ย x เจอ x ก็เป็น x กำลังสองนะครับ จากนั้น เราก็จะ คือเวลานักเรียนเห็นสมการนะครับ ที่มีตัวแปรยกกำลังสองแบบนี้นะครับ เราเห็นแบบทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมันมีตัวเลขมีตัวแปร ให้เราย้ายครับ ย้ายทั้งหมดให้มาอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ โดยเราจะพยายามเนี่ยครับ ตรงนี้มันติดลบเนาะ เราเดี๋ยวเราก็จะย้ายตรงนี้ให้มาฝั่งนี้ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน เพราะฉะนั้นจากลบ x กำลังสองก็จะกลายเป็นบวก x กำลังสองถูกไหม เราจะย้ายมาให้หมดเลยครับ ให้มาฝั่งนี้ให้หมด ให้ให้ฝั่งนี้เหลือเหลือเป็นแค่ศูนย์นะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราเอาลบ สิบเอ็ด x เข้ามาแล้วก็เอาบวก สิบเอ็ด เอาบวก x กำลังสองเข้ามา สิบเอ็ด x ลบ สิบเอ็ด x ก็หมดไป x กำลังสองบวก x กำลังสองก็หมดไปเลยเหลือศูนย์นะครับ อีกฝั่งนี้เราก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก สิบเอ็ด x แล้วก็บวก สามสิบ เท่ากับศูนย์ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ต้องเป็นลบ สิบเอ็ด x เดี๋ยวโทษโอ้ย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  ตรงนี้ต้องเป็นลบ สิบเอ็ด x เพราะว่าทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนเนาะ เราย้ายลบ x มาฝั่งนี้เป็น x กำลังสอง ย้าย สิบเอ็ด x มาฝั่งนี้เป็นลบ สิบเอ็ด x นะ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนเนาะ สิบเอ็ด x มันเป็นค่าบวกอยู่ย้ายมาเป็นลบนะครับ สามสิบ อยู่ฝั่งเดิมก็บวกเหมือนเดิม สอง ตัวนี้ย้ายมาแล้วฝั่งนี้ก็เลยเหลือศูนย์นะครับ เหมือนครูเอาลบ สิบเอ็ด x มาที่บอกเมื่อกี้นะครับ สิบเอ็ด x ลบ สิบเอ็ด x หมดไปนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ต้องลบ สิบเอ็ด x ด้วย นะลบ สิบเอ็ด x ด้วยเนี่ยมาละ แล้วก็อันนี้ครูก็ต้องเอาบวก x กำลังสองเข้ามา ตัดกันเลยหมดไป เนี่ยบวก x กำลังสองเข้ามา เข้ามาทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับ โอเค คราวนี้เราก็แยกเป็นสองวงเล็บได้ไหม เพื่อให้ คือถ้าเกิดเราเห็นแบบนี้ปุ๊บอะครับ มันหมายความว่า การที่มันจะเท่ากับศูนย์ได้เนี่ย มันหมายความว่ามันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ เช่น ห้า คูณอะไรไม่รู้ แล้วเท่ากับศูนย์ แสดงว่ากล่องเนี้ยต้องเป็นศูนย์แน่เลยอย่างเงี้ย คือพอเราเราเจอ x กำลังสอง แล้วฝั่งนี้เป็นศูนย์เนี่ย เราจะแยกเป็นสองวงเล็บเพื่อดูว่า เอ๊ะ ตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์หรือเปล่านะ เพราะว่ามันคูณแล้วต้องได้ศูนย์เนาะ คราวนี้กฎของการแยกตัวประกอบแบบนี้นะครับ ถ้าด้านหลังเป็นบวก แสดงว่าในวงเล็บอะจะเป็นเครื่องหมายเหมือนกัน ถ้าข้างหลังเป็นบวกนะ ในวงเล็บจะเป็นเครื่องหมายเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าตรงกลางเป็นเครื่องหมายอะไร ถ้าตรงกลางเป็นลบ ในสองวงเล็บก็จะเป็นลบทั้งคู่นะครับ อันนี้เป็น x กำลังสอง เพราะฉะนั้นเราแยกเป็น x กับ x แบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า x คูณ x มันได้ x กำลังสองถูกไหมอ่า x คูณ x ได้ x กำลังสอง คราวนี้อยู่ที่ว่าตัวหลังละเราจะหาอะไรดี เราก็มาดู สามสิบ ว่า สามสิบ เนี่ยมันมีเลขอะไรคูณกันได้ สามสิบ บ้างนะครับ และก็สองเลขนั้นจะต้องรวมกันได้ สิบเอ็ด ด้วยนะครับ เราก็พบว่า หกคูณห้าเนาะได้ สามสิบ และ หก กับ ห้า รวมกันได้ สิบเอ็ด จริงๆด้วยนะครับ เราก็ใส่ หก แล้วก็ใส่ ห้า แบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้มาเป็น x ลบหก กำลังคูณกับ x ลบห้า แล้วก็เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปขั้นตอนที่หนึ่งได้ว่า x ลบหก เนี่ยอาจจะเท่ากับ ศูนย์ นะ หรือ x ลบห้า อาจจะเท่ากับ ศูนย์ นะนะครับ เพราะฉะนั้น x ก็คือเท่ากับ หก หรือ x เท่ากับ ห้า นั่นเองนะครับ คราวนี้สองตัวเลขนี้เราเลือกอันไหนดีล่ะนะครับ เราเลือกเราเลือกเลขไหนดี เราลองดูครับ กว้างกับยาวอะครับ กว้างกับยาว กว้างต้องสั้นกว่ายาวเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูเอา ห้า ไปแทนตรง x นะครับ เอา ห้า ไปแทนตรง x ฝั่งนี้แทนด้วย ห้า สิบเอ็ดลบห้า ก็ได้ หก เราก็จะได้ด้านนี้คือ ห้า แล้วก็เดี๋ยวนะ เอามาวาดใหม่ตรงนี้เลย เราจะได้ด้านกว้างคือ ห้า แล้วก็ด้านยาวคือ หก โอเค ซึ่งซึ่งสอดคล้องกับความเป็นจริง แต่ถ้าเรา x เป็น หกอะครับ ถ้า x เป็น หก ปุ๊บ ด้านนี้เป็น หก ด้านยาวจะกลายเป็น ห้า ซึ่งไม่สอดคล้องเนาะ ด้านยาวต้องยาวกว่าด้านกว้างเนาะ เราก็จะโอเค เราก็จะได้เป็นแบบนี้มานะครับ ก็คือด้านยาวยาว หก หน่วยนะครับ และด้านกว้างก็คือยาว ห้า หน่วยนั่นเองนะครับ ลองรวมดูซิว่ามันได้ ยี่สิบสอง ไหมนะครับ ถ้าเราเขียนแบบนี้นะครับ ห้าบวกห้าได้ สิบ เนาะ หกบวกหก สิบสอง สิบบวกสิบสอง ก็ได้ ยี่สิบสอง โอเค ได้ ยี่สิบสอง ตรงกับที่เขาบอกว่ารอบรูปคือ ยี่สิบสอง และพื้นที่คือ สามสิบ หกคูณห้า นะครับ หกคูณห้า ก็เท่ากับ สามสิบ จริงๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบได้แล้ว เขาถามว่ามีความกว้างเท่าไหร่นะครับ เราก็ตอบได้ว่ากว้าง ห้า หน่วยนั่นเองนะครับ กว้าง ห้า หน่วย เรียบร้อย โอเค <laughs> อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็เวลาเจอโจทย์นะครับ ที่มันมีเกี่ยวกับเรื่องรูปและให้ข้อมูลมาไม่ครบ ไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมก็ตาม นักเรียนค่อยๆลองวาดรูปดูก่อนได้ว่าจากข้อมูลในโจทย์กับรูปเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเมื่อเราวาดรูปเสร็จอะเอาข้อเอาข้อมูลในโจทย์มาใส่ในรูปยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็ค่อยๆดูว่าจากข้อมูลที่มีเนี่ยสามารถสร้างเป็นสมการได้แบบไหนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถออกแบบได้ว่าจะคำนวณอย่างไรดีเพื่อให้ได้คำตอบตามที่โจทย์ต้องการให้เราหานะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ